เปิดภาพซุปตาร์หนุ่มพิสูจน์ความเป็นลูกรักพระเจ้า คนอะไรหล่อยันเงา แน่นอนว่าหากจะเอ่ยถึงชื่อของซุปตาร์หนุ่มสักคนในวงการบันเทิงเกาหลีใต้จะต้องมีชื่อของหนุ่มคิมแทฮยอง หรือวี หนึ่งในสมาชิกวง BTS ผุดขึ้นมาในหัวอย่างแน่นอน หนุ่มคนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร บอกเลยว่าเป็นกระแสแชร์สนั่นทั่วทุกมุมโลกจริงๆ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของวี BTS เมื่อครั้งแถลงข่าวโปรโมทอัลบั้ม วี และภาพนี้ของหนุ่มวี หันมุมข้างทำให้มองเห็นเงาที่ใบหน้าอย่างชัดเจน และต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้หล่อยันเงา จมูกพุ่งเวอร์ แถมหนุ่มวียังเคยคว้าตำแหน่งหนุ่มสุดหล่อที่สุดในโลกสองปีซ้อนเลยจ้า